สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Max Motorbike นะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมรถนะครับ Honda Wave 125 นะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับ เป็นหัวเถิกนะครับ 125 U Box ตัวแรกเลยครับ สีบอลนะครับ คันนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ ป้ายทะเบียนจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้รถบ้านนะครับ รถแม่บ้านใช้นะครับ รถผู้หญิงใช้นะครับ ครบรถแบบค่อนข้าง เดิมนะครับ สภาพ อะไรเดิมๆครบนะครับ ผมพาชมก่อน เบรกหน้านะครับ สวิตช์เปิดไฟนะครับ เปิดไฟหน้า สวิตช์สตาร์ทมือนะครับ เรือนไมล์นะครับนี่สวิตช์ไฟสูง ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่หักไปนะครับ แต่ครับ กระจกครับเบาะนะครับผ้าเบาะเดิมนะครับ พาชมรอบคันกันนะครับ เบาะแท้ติดรถนะครับ กล่อง U-Box ยัง สวยๆใสๆนะครับ ถังน้ำมันนะครับสวยอยู่ ก็อยู่ประมาณ 20 ปีได้นะครับ ถือว่ารักษารถได้ดีอยู่ รถใช้ในไร่ น่าจะเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เนี่ยไฟหน้ามีนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับเลี้ยวอยู่ครบตะกร้าเดิมหนานะครับ โคนชุดสีมีแตกบางจุดนะครับ มีร้าวบางจุดตามสภาพการใช้งานนะครับล้อแม็กนะครับยางเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ซีลรั่วนะครับนี่ผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เครื่องเดิม ไม่เคยแกะนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ บางโซ่มีนะครับ โดยรวมก็สภาพสวยครับ พร้อมขับนะครับ เดี๋ยวมาดูสตาร์ทมือแล้วกันนะครับผมนี่ เปลี่ยนไมล์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดสตาร์ทเลย นี่สตาร์ทมือใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ลองฟังดูนะครับคันนี้ไม่ดังเลยนะครับ นี่ครับผม เสียงท่อ เงียบๆนี่ เครื่องค่อนข้างนิ่มนะครับ ส่วนใหญ่เวฟ125จะดังโซ่ราวลิ้นนะครับ คันนี้ไม่ดังนะครับ นี่ครับสภาพโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายมีนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ นี่ ไฟท้ายมีนะครับ คันนี้เดี๋ยว อยู่ที่ มีเล่มนะครับ ชุดโอนครบนะครับ แล้วก็แต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับ ถ้าใครอยากจดทะเบียนเลยเพิ่มอีก1,500เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เป็นภาษีเต็มนะครับ โอนเป็นชื่อเจ้าของรถได้เลย1,500ครับ ค่าโอน ส่วนราคาครับคันนี้เสนอขายอยู่ที่ ราคาที่ 18,900 บาทนะครับ แถมฟรีพร้อมล้อแม็กยางใหม่ๆนะครับ ก็ประมาณ 2,500 ได้นะครับ ชุดล้อชุดนี้นะครับ 18,900 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับ 0825615987 ครับ รถอยู่จังหวัดนครพนมนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาครับผม หรือว่า เม้นมาในช่องแม็กมอเตอร์ไบค์นี่แหละครับ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปครับผม ก็โอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ